泰國。
อืมค่ะเอ่อคุณเจ๊บอกว่าสวัสดีครับเอ่อดีใจที่ได้มาเมืองไทยอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ，大家好，泰国的朋友大家好，我是 Yao xin tong。
很高兴来到这里。อ่าคุณ Yao xin tong บอกว่าอ่าสวัสดีทุกคนค่ะดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ，我是张兰心，非常高兴来到泰国。
講廣東話好啲係咪？
โอเคค่ะ <laughs> อ่าคุณจานาเสียว่าดีใจที่ได้มาเมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยนะครับ อยากให้คุณอยากให้คุณจะจะโดนต่อยไหมอยากให้คุณเฉินหลงนะครับเล่าถึงที่มาของไอเดียของภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนครับ Chinese Zodiac ครับ
嗯，誒，依家部十二生肖呢呢個廣告好啲啊，
我唔係講廣東話都得，
即係<laughs> 呃
你你咩方面？
呃，这个十二生肖的一个电影啊，你从哪里得到这个 idea 的？
呃，Based on the true story, yeah.
嗯，从啊，ที่จริงก็เป็นเรื่องจริงสร้างมาจากเรื่องจริงเลยค่ะ
整整整個故事是一半真的，一半假的。
ก็คือในเรื่องนี้คือมีครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องจริงอีกครึ่งหนึ่งอะเป็นสมมุติขึ้นมานะคะ
嗯嗯嗯，
อือฮึ
เท่านั้นนะครับ
ค่ะแต่是这样子吗？
就是這樣子啊。
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะโอเคได้เลยนะครับคำถามต่อไปคือหลังจากที่เราได้ชมภาพยนตร์ดราม่าเข้มข้นอย่าง Shinjuku Incident แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาแล้วเนี่ย กลับมาคราวนี้นี่คือ Action Comedy เต็มตัวกับ Chinese Zodiac การทำงานแตกต่างกันมากไหมครับ เหนื่อยมากขึ้นไหมฮะ
嗯，那之前你们拍的《申诉事件》跟另外一部《零一九一一》，这两部电影是比较 dramatic 的，比较啊剧情的啊，但是回来再拍这部《十二生肖》，呃，是比较是武打的，有什么分别？
其其實呢，其實一直以來呢，我就知道做一個動作演員嘅生命力好短嘅。
อืมคือคุณแจ็คกี้เข้าใจมาตลอดเวลาว่านักแสดงที่เล่นคิวบูนะคะคืออยู่ได้ไม่นานอือฮึ
所以喺呢十年呢，我一路喺度轉型、轉 character、轉緊。
อืมก็คือสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณแจ็คกี้ก็พยายามค้นค้นหา character อื่นๆนะคะค่ะ
誒，所以有一九一一啊、Shinjuku Story 啊、Karate Kid 啊。
อืมก็เลยมีหนังเรื่องหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็ชินกูอะไรนะ
ชินจูกุ Incident ครับ
ชินจูกุ Incident แล้วก็ Karate Kid มาออกมาให้เราชมกันอือฮึ
但係喺呢個七年之中，我就係一路喺度安排緊呢部 Twelve Zodiac。
อืมแต่ว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยอ่าคุณแจ็คกี้ได้เตรียมหนังเรื่องอ่าสิบสองนักษัตริย์เนี่ยเตรียมตัวมาเจ็ดปีแล้วอะค่ะอือฮึ
籌備咗七年幾，拍咗年幾。
ก็คือเตรียมเตรียมเตรียมงานมาเตรียมคือเตรียมเรื่องมาเจ็ดปีแล้วก็ถ่ายไปปีครึ่งอะค่ะอือฮึ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
呃，你穿在他看在你们的 trailer 里面有一个 rolling suit，它一个是一个是很很这里面的 highlight 嘛，这里你说一下这个 rolling suit 是怎么样的？
誒，六年前我喺一個雜誌見到一個 look，就係呢個人，
嗯
咁我就 keep 咗 in my mind。咁啊拍戲嗰陣時話啊，呢個可以用到，我就去咗法國揾咗個人自己去學。誒，學完之後同嗰個人一齊喺個電影嗰度演出咯。
อืมก็ประมาณหกปีก่อนนะคะเขาเห็นล้ออันหนึ่งกับคนคนหนึ่งอะค่ะซึ่งเป็นอะไรเป็นของของชิ้นหนึ่งแล้วก็เขารู้สึกว่าน่าสนใจเขาก็เลยเก็บเก็บมาเป็นไอเดียให้กับหนังของเขาพอเขาได้สร้างหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะเขาจะเชิญคนคนนั้นกับสิ่งของชิ้นนั้นนะคะมามาแล้วก็มาประยุกต์กันแล้วก็มาคุยกันเสร็จแล้วเอาคนคนนั้นนะมาอยู่ที่ที่ที่กองถ่ายด้วยเพื่อที่จะมาเอาเอาสิ่งนั้นนะมาทำเป็น rolling suit อะค่ะแล้วก็เพื่อที่จะมาเอามาเข้าฉากอะค่ะอือฮึ
全身全身有二十八個碌，
คือทั้งชุดเนี่ยมีล้อประมาณยี่สิบแปดอัน
二十號二十八，
ยี่สิบแปดอัน
太魯包。
ครับงั้นผมขอลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ You guys
我我以前講得好好，而家唔記得晒。
แต่ก่อนเขาพูดภาษาไทยได้เยอะมากค่ะตอนนี้เขาลืม
อ๋อ We just want to say พวกเรารัก Jackie Chan ครับ
พวกเรารัก Jackie Chan แปล意思係我們愛 Jackie Chan。
啊，ขอบคุณมากครับ
嗯，想誒問大哥啊，咁啊呢部戲係 action comedy 啦，咁你拍之前你有冇使 fit 下你嘅，使唔使要咩準備啊？
我成日都
拍身身
I'm always training, yeah, always training。
อ๋อเขาเขาคือเขาฝึกเขาฟิตตลอดอะค่ะเขา train ตัวเองตลอดอือฮึ
但係誒、of course 唔係好似以前咁好啦，
ก็แน่นอนคือ
冇以前咁 fit。
อือฮึคือยังไงก็เปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยก็คงไม่ฟิตเท่าสมัยก่อนนะคะอือฮึ
But I still move fast than you.
So that one can punch, this one can kick. I'll leave now.
No, you can talk.
Oh,
Yeah, yeah.
that's how I make money, sir. <laughs> That's how I make money. อ่ะฝากฝากถามคุณคุณเฉินหลง Jackie Chan ด้วยนะครับว่าทำไมครับทำไมถึงเลือกสองสาวมาเป็นคู่นางเอกคู่นี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
誒點解你會選擇佢兩位做呢部戲嘅女主角咧？
誒，因為佢哋兩個真係工作態度好好。
เขาเป็นคนสองทั้งสองคนนี้เป็นคนทำงานจริงจังมากนะคะค่ะ
誒，我選佢嗰陣時係一個武術指導拍咗錄影帶。
อือฮึตอนแรกเขาอ่าตอนเลือกจากคุณจางนะคะคือมีอ่าอ่าผู้กำกับคิวบูคนหนึ่ง
ครับ
ถ่ายวิดีโอของคุณจางไว้นะคะจางหลานซิงอือฮึ
อืม
我揀嘅嗰陣嗰陣時揀嘅係一個就係有泰國一個女仔，
อืมตอนเลือกเนี่ยจะมีอีกคนหนึ่ง
好叻嗰個咧，呂成龍啊嗰個，
อ๋อไม่ อ๋อทำจีจ้าเหรอ
係啊，
อ๋อตอนแรกเขา cast จีจ้าด้วยค่ะคลิปใช่
誒一個係台灣嘅，
แล้วก็คนหนึ่งเป็นไต้หวัน
一個佢，
แล้วก็คนคนนี้สามคน
誒仲有兩個係北京嘅，
แล้วก็อีกสองคนมาจากปักกิ่งทั้งหมดเป็นห้าคนนะคะตอนที่เขา cast ค่ะ
但係中國嗰啲 quota
อืม
嗰啲 quota 問題咧，變咗支渣同埋啊韓國嗰個都唔用得。
อ๋อเพราะว่าโควต้าค่ะเพราะว่าถ้าถ่ายหนังเมืองไทยเมืองจีนก็มีโควต้าต้องใช้นักแสดงจีนกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นเขาเลยไม่สามารถที่จะเลือกจีจ้ากับคนคนอื่นนะคะ
อืม
咁就揀咗兩個、三個都去，連埋佢哋三個中國嘅。
อือฮึ เขารวมกันของคุณจางเนี่ยค่ะเป็นสามคนมาจากเมืองจีนอือฮึ
但係喺錄影帶嘅過程，我見到前面嗰兩個咧都係好好啊，啲腳啊踢都係跆拳道。
อือฮึ
但係叫佢哋再嚟一次，每一次叫佢再嚟，佢哋啲樣咧都係啊，one more，you know the the attitude，you know when when my stunt stunt coordinator, they don't know.
อือฮึ
We keep rolling.
โอเค
So just can you do one more one more time? Another girl. One more. Okay. Okay, we do this angle again? What?
อือฮึ
Again? Then I just fast forward because I don't like the attitude.
อืม
You know, the second one, same. When her, she just come, can I do that again? Yeah, it's so dumb, you know.
อืมอืมอืม
Just then the camera, he just face to the wall, you know, ah, do this and come back. Okay, now one more time. Ba, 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 ba. She might not as good as the, the, the two, but I like the attitude. You know, so this why I like that woman.
อืม
Yeah. So this why she get picked up. Also, it's her. You know, nine months later, I stopped the production. Suddenly, I redo the production. Then I try to find another girl. Then the producer said, let's try her. I said, she don't know English and she don't know French. No, she been practice. I said, nine months, how good you will be.
อืม
Then they take the video. She just, the French. I said, wow, if I'm not using her, I, I, she was so angry. I said, okay, because how, how difficult they work. I think the attitude is for everybody. That's very important. It's not, it's not how good you are. First, you learn how to be a really be human being. Yeah. 做乜嘢先要做人先。
อืมก็คือการทำงานเนี่ยไม่ใช่มองแค่งานคือมองกับต้องมองนิสัยหรือก็สปิริตของของคนนะคะมากกว่าอือฮึมาเกาะมาก่อนอือฮึ
ครับ มีเฉินหลงก็บอกเลยครับสำหรับทุกคนสำหรับทุกสายงานเลย นี่คือสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยนะ attitude แล้วก็นิสัยการทำงานนะ
Right, right now, a lot of young people, you know, they the attitude. What? Okay.
You know, no, yes. You don't know, you have to learn. Yes, yes. You know, you have to learn. Attitude very important.
Yes sir.
Yeah.
Yes sir.
Understand?
Yes sir.
Okay.
Understand?
Okay. You, I hire you to Hong Kong.
พีเคขอแขวนไมค์แต่วันนี้พอครับ อยากให้สองสาวนะครับช่วยฝากผลงานของเขาหน่อยนะครับกับแฟนๆของชาวไทยครับเชิญครับ
啊，请两位美女跟我们泰国人代表我们的电影跟泰国人说一点东事情，说一点东西。嗯。
嗯，大家都知道，我们这部电影里边结局呢是一个非常圆满的，呃，十二生肖兽首也在电影里团聚了。
嗯哼。
但是这只是一个美好的期许。那么我们也希望每一个国家的宝物早些归还给每一个国家。然后在这里也祝泰国的朋友新年快乐。
อืมก็สิ่งแรกคืออ่าคือในเรื่องเนี่ยค่ะในในหนังเนี่ยเขาจะแบบ ending ของหนังเรื่องนี้คือทุกอย่างคือ ending อย่างแบบจบอย่างดีนะคะคืออ่ารูปปั้นทั้งสี่สองอันได้กลับคืนมาสู่สู่สิ่งที่ที่เขาควรจะอยู่อะค่ะเดี๋ยวก็หวังเขาก็หวังว่าถ้าประเทศไหนทุกๆประเทศมีของที่มีค่าเช่นอย่างเช่นพวกอ่าของที่มีค่าวัตถุที่มีค่าที่หายไปเนี่ยก็สามารถกลับสู่กับสิ่งที่ที่ที่เขาควรอยู่อะค่ะแล้วก็เขาอยากจะขอให้แล้วก็อย่างหนึ่งคืออยากสุดท้ายคือเขาอยากให้ขอให้แฟนๆคนไทยมีความสุขทุกคนค่ะ
อ๋อขอบคุณเลยนะครับคุณจางครับ
嗯，这是我第一次拍摄电影，非常幸运和大哥在一起。
อือฮึเอ่อเขาบอกว่าเขาดีใจที่ได้มาแสดงหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวก็ดีใจที่ได้มาแสดงหนังคู่กับคุณ Jackie Chan ด้วยค่ะ
嗯，啊，我只记得我和大哥拍一场打戏用了三个月的时间。
อืมก็คือเขาจำได้แม่นมากเลยที่มีหนังมีคิวบูอ่าฉากหนึ่งมีซีนหนึ่งเป็นซีนคิวบูอะค่ะที่เขาต้องแสดงคู่กับแจ็คกี้ซีนนี้เขาถ่ายไปสามเดือนนะคะใช้เวลาถ่ายสามเดือน
这是一部精彩、刺激、欢乐、团聚的一部非常适合节假呃那个春节期间看的电影。
อือฮึ
它会在十二月二十号在泰国上映，希望大家到戏院来支持我们。
อือฮึ อืม ก็ภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องนี้คือเป็นภาพยนตร์ที่น่าสนใจแล้วก็สนุกแล้วก็มันแล้วก็ท้าทายค่ะเดี๋ยวก็ตลกด้วยค่ะถ้าทุกคนมีโอกาสน่าจะมาชมดูนะคะก็สำหรับอาจจะเป็นช่วงที่ปีใหม่ค่ะที่เวลาว่างๆก็จะมาชมได้เพราะว่าหนังเรื่องนี้จะเข้าประมาณในยี่สิบธันวาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
And last but not least, the superstar himself.
呃，这个电影我筹备了前后有八年。
ก็ภาพยนตร์นั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเขาได้เตรียมตัวมาแปดปีแล้วค่ะ
我希望观众会看到里边我要想讲的话。
ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูแล้วแล้วเข้าใจสิ่งที่คุณแจ็คกี้เขาอยากบอกท่านผู้ชมค่ะ
里面不只是有动作，有喜剧，有有 stunt，有我我讲了很多很多的 message 在里面。
อืมข้างในไม่ใช่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่มีแค่ตลกมีแค่สตันท์หรือก็เป็นไม่แต่ข้างในเขาจะมี message หลายๆอย่างที่จะบอกคนดูอะค่ะ
比方说，不要叫现在我看见很多小孩子十个打一个小孩子，十个女孩子打一个女孩子，这些都是不对的。
อืมอย่างเช่นอ่าเหมือนเด็กสมัยนี้ค่ะบางทีบอกเด็กสิบคนมารุมเด็กหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะบางทีเด็กผู้หญิงสิบคนมารุมเด็กผู้หญิงหนึ่งคนอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอะค่ะ
呃，有时候钱不是不是最重要。
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องเงินไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ
亲情、友情、国情都是非常重要。
เราต้องรักชาติแล้วก็ความรักระหว่างครอบครัวแล้วก็ความความรักระหว่างเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
还要尊重每一个国家的文化跟文物。
แล้วก็เราต้องให้เกียรติทุกประเทศ culture วัฒนธรรมของทุกๆประเทศแล้วก็วัตถุโบราณของทุกๆประเทศค่ะ
我里面那个角色是喜欢钱、没有亲情、没有爱情的一个人。
คือในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะตัวละครที่แจ็คกี้เล่นนะคะจะเป็นคนเขาจะเป็นคนที่ไม่มีความรักสมองมีแต่มีแต่เงินแล้วก็ไม่มีความไม่ไม่รักครอบครัวค่ะอือฮึ
呃，专门是偷去偷东西的。
ก็คือเป็นโจรขโมยของ
但是整部戏的过程之中，从他们这边我学会了怎么去做一个人。
อืมในเรื่องคือเขาได้เรียนรู้ในเรื่องนะคะตัวละครในเรื่องคือเขาได้เรียนรู้อ่าการเป็นคนดียังไงจากอ่าตัวละครอื่นๆนะคะในของในเรื่อง
最后，我把偷来的东西还给了 Egypt、印度、Cambodia，呃，我都还还给中国。
อืมสุดท้ายคือในเรื่องนะคะของที่เขาขโมยกลับมาเขาได้เอาไปคืนให้อียิปต์อินเดียหรือก็แคมโบเขมรหรือก็จีนนะคะ
当然，里面还有很多很多不同国家我去做的那种大的动作，stunt、stunt 特技。
แล้วก็ข้างในก็จะหลายๆเรื่องก็จะมีพวกอ่าพวกอ่าสตันคิวบูอย่างเงี้ยค่ะในเรื่อง
我知道，呃，我的我的电影在泰国一直是很受欢迎，因为你们相信我。
但是你们也相信我这次绝对不会让你们失望的。
อืมก็เขาคุณแจ็คกี้เขาทราบว่าคนไทยชอบดูหนังของเขานะคะแล้วก็ทุกคนก็ชอบดูแล้วก็คราวนี้ทุกคนมาดูแล้วก็จะไม่ผิดหวังเหมือนกันเช่นกันค่ะ
最后，谢谢所有泰国观众支持支持了我这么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 多年。
ก็เขาขอบคุณแฟนๆคนไทยทุกคนที่ได้สนับสนุนเขามาตลอดเป็นสิบสิบปีค่ะ
สวัสดีครับอ่าฉันรักเธอ我每一年都係講同樣嘅嘢，希望世界和平，世界和誒、呃、安全。
ก็คืออยากจะให้คือทุกปีเขาพูดเหมือนกันนะคะคือขอให้โลกมีสันตินะคะแล้วก็ทุกคนปลอดภัยทุกคนมีความสุขอะค่ะ
少啲少啲天災。
ก็ให้ภัยธรรมชาติให้น้อยที่น้อยลงนะคะขอให้
So many natural disasters, you know, earthquake, flood, tsunami, uh, we should stop. I sometimes I really hope I'm the Superman. I can stop all kind of things. Yeah, peace in the world. Yeah, that's a, I think that's the most important right now. Yeah.
Very true อ่ะอีกสองท่านแล้วกันครับ